สวัสดีครับ
เหี้ย
<laughs>
เออ เออเสียงคุ้นๆเลย
โคตรแย่เลย
เหนื่อยเอ้ย
อื มสวัสดีครับทุกคน อยู่กับช่องเดิมอีกแล้ว
วันมันดีแล้วครับ
ครับ
ครับผม
ได้ไงการตัดคำพูด
ที่ไม่มีใครพูด
ครับ
อ่าอยู่กับอาบาโคอีกแล้วเฮ้ย วันนี้จะมาเล่นอะไรกันครับอาบาโค
เออ
ไม่ครับ
โรบอก
Battlefield ครับ
Final Fantasy
A few moments later.
Gartic Phone ครับ
วันนี้จะมาเล่น Gartic Phone Gartic Phone เป็นเกมเกี่ยวกับอะไรครับอาบา
วันนี้เราจะมาเล่น
เกมที่เราอ่าน
โค
วาดภาพวาดภาพ
ชื่อเกมถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้
อย่าวาดภาพวาดภาพแบบไหนอะ
Ultimate F4
ก็มันก็จะมีโหมดหลายๆโหมด โหมดที่พวกเราเล่นมากสุดก็จะเป็น
แล้ววันนี้อยู่กับใครบ้างครับ
ครับ
เออเออ
นั่นเป็นคำถามที่ดีนะสหาย
อันนี้อยู่กับใครบ้างแนะนำตัวทีละคนเลยข้างบน
เอาแต่ไอเนี่ย
ล่างล่างกูเนี่ยล่างกูเนี่ย ล่างชัยทัศน์นงนุชอะ
ใครวะ
ผมเองคนเดิมตากล้องแม็ก แม็กตากล้อง ส่วนคนข้างล่างเลดคอลแลปเปอร์อีกแล้ว แล้วก็คุณกว้าง
สวัสดีครับ
อะไรใครเรียกผม
คุณกว้างมาทุกคลิปเลยคลิปที่แล้วก็มาเหมือนกัน
คลิปที่แล้วผมมาเหรอวะ
มา
ผมไม่รู้ผมมีซัม
แล้วก็ คุณใหม่
มาจากช่องอะไรครับ
เออเออเออเขาไม่มีช่องนะ สมาชิกใหม่ในดิสนะครับเป็นสมาชิกใหม่เพิ่งออกอะไรไงเขาเรียกเพิ่งมาอัดด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ครับสวัสดีครับ
ก็มาเล่นเกมด้วยชื่อคุณนุนะครับ เนี่ยนะประหยัดจันโทลาแล้วก็
ครับผม
คนเดิม อาบาโค Discord Moderator
ไม่
อือหือ
Discord mod เหรอ
ไป
เริ่ม
ครับ
เขียนประโยค มีกฎนะห้าม18บวกนะ ห้าม
ไม่ต้องห่วงสหายฉันไม่วาด
เขียน 18 บวก
ไม่ต้องห่วงไม้18บวกแน่นอน
อยู่แล้ว
เอาเสียงคุกด้วย
มั้ง
ใครได้ของผมแจ็คพอตบอกเลย
แจ็คพอตแน่นอนอันนี้
ผมจะทำให้คนที่ทำผมกระอักเลือดตายพูดเลย
อย่าให้มัน detail เยอะนะ
ไม่ต้องห่วงของผมเอ็ก detail ไม่เยอะ
ไม่เยอะเราต้องรอดูกันนะ
<laughs>
The fuck
อ๋อ นี่มันอะไรวะ
กูจะว่ายังไงวะเนี่ย
จะว่าจากไงคืออะไรมางงกันเลย เครื่องบินเหรอ
อย่าพูดอย่าพูดเดี๋ยวคนอื่นรู้ว่า
กูเขียนไม่ทัน
เสียดายระหว่างเล่นไปด้วยพูดไปด้วยขอพูดเลยหน่อย คือชัยทัศน์เนี่ยเป็นคลิปเนี้ยเราจะอัดกันตอนกลางคืนครับทุกคน แต่ว่าชัยทัศน์เนี่ยมันจะไปนอนก่อนทุกๆ1 ทุ่ม แต่วันนี้ไม่รู้มันเป็นไร มันไม่ยอมเข้ามา จะชวนอัดคลิปแต่มันก็ไม่เข้ามา ผมรู้ทุกคนคิดถึงชัยทัศน์เลยดิ
2,000 years later.
เสียงไว้
เออ
ชิบหายแล้ว ลืมว่าปิดเสียงมาเนี่ย
เสร็จเสร็จ
ถ้าไม่ปิดไหมเสียง
yes
Siri ก็ขึ้น
<laughs> นี่แหละสิ่งที่เด็กๆไทยเขาชอบกัน
เออ ขนาดนั้นเลยนะ
โอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้
<laughs>
มาคนนี้เขาคุ้นเนาะ
โอ้ยเอาอีกแล้วจนปัญญา ยังไม่ทำว่าไปเลย
โอ้ย เหี้ย
อะไรวะ มึงยังมึงพูดอย่างนั้นวะมิก
อืม อืม
ไม่รู้คืออะไร
อืม
คือไรพม่างง
คืออะไร
เหลืออีก2 คน
เอา
สองคนใครให้ตอบ
เอ้ยเขียนไม่ทันโทษ
อ้าว เขียนไม่ทัน
อ้าว
เนี่ยเหรอ เอออ่ะเอาเลย
ไวเกิน
ลุงอ้วนอ้วนชอบยืมของเพื่อน
โอ้ยใครวะ
ไม่รู้มีเสียงเลย
<laughs>
ปิดเสียง
คล้าย
เดี๋ยวเดี๋ยว
คล้าย
เดี๋ยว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 
ใครวะ
เกม
โอ้โห
ใครวะ
โอ้โห
โอ้โห
โอ้ยทำไมเขาแค้นกันจริงๆเลย อ้าวเอ้ย
โอ้โห
朋友是一个坚韧不拔的记录牌人，
ถ้าซีคอยอคอยออังแน่นคอนเดผีรีตะพะอคินพอ
在香港这。
อะไรวะเนี่ย
แหนอันนี่โพยศ
เหี้ยเลย
ตะพาคินพร
เต้นเย่ไม้โทไมยโมเปียพศเรผีนะ
ตะพาคินพร ตะพาคินพร
What the fuck ประหยัด
ฮะ
อะไรคือตะพาคินพรนุมิก
ร้านไก่ทอด
แต่ค่ะคิดว่าร้านไก่ทอด
ไม่รู้ <chuckles> ร้านไก่ทอดมาไงวะ
เออ
เหี้ย
ไหนอะ
ผู้พันสเลนเดอร์
มาใคร
T90M
รถถังเหรอ
โอ้รถถังแก้ว รถถัง
ที่มาด้านหน้าดิ
<chuckles> แต่มันคุ้นๆนะเหมือนเราเคยเล่นมันที่ไหนมาก่อน
เดี๋ยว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 
มูนิคอร์
Discord
นะ
ดู ดูยังไงก็เป็น
ว้าวไอ้เหี้ย
ดูยังไง
ดิสคอร์ด
ก่อน
มันก็เป็น
บัททวิต
อายุเยอะ
Discord เนี่ย
เตอร์
Discord บัตรวิต ทำไมชี้
เอ้ย
ฟิวเจอร์ฟิวเจอร์กัน
ที่โต้
พี่โต
พี่โตโอโอเค Is got that
พี่โต้พี่โต้ โอ้โห ทำไมพี่ทำไมพี่โต้
ไอ้เหี้ย
บวมจังเลย
ทำไมมันเหมือน Discord มอดจังเลยวะ
เฮ้ย ทุกคนจะวาดเหมือนกันหรือไม่ <laughs> อะไรของมึงเนี่ย
แมน
ไอ้เหี้ย
อะไรวะเนี่ย
จะขำตาย
เออ
นักข่าวกำลังต่อสู้ในป่าช้า
ขอกันแล้วต่อสู้
อันนี้มันแนะนำมาพิมพ์ไม่ทัน ไอ้เหี้ย Siren Head
อันนี้เขียนไม่ทันขอโทษจริงๆไม่รู้ว่าตัวอะไร
เปล่า
โอ้ว่างเปล่าโอ
เดี๋ยว้ดิเกมเยอะ
ไม่นักข่าวแกเป็นดูมสเลย์
แป๊บนึงแป๊บนึงตัดตัดไปฉี่ก่อน
โอ้ย
ไอ้มิกประชี
อะไรวะ
2,000 years later.
นี่
อ่า
ไอ้มิกแม่งกลับมาแล้วไอ้มิกหลังจากที่ไอ้มิกไปเข้าห้องน้ำนะไป Let's go.
อืมน่าสนใจน่าสนใจ
เร็วเร็ว ผมแดนต่อไปแล้ว
อ่ะบอกเลยอันนี้ง่าย ไม่มี texture อะไรแน่นอนไม่ยากด้วย
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว โจทย์
หรือเปล่า
ไม่ยาก นะทุกคนไว้ได้
หรือเปล่า
อีกใครเหลือใครอีก
ผมไม่รู้ผมตอบแล้วผมใส่
รู้รู้ได้ใคร
มันคืออะไรกัน
อะไรวะเนี่ย มันช่างยากเย็นนะ
โจทย์แต่ละอย่าง
เจอแต่ละอย่าง
คุณภาพทั้งนั้น
เสร็จแล้ว
มีกฎนะว่าสามารถดูได้ เอออะไรดู Google ได้ search หา Google ได้อ่ะ
แค่อย่าเป็นอะไรพวกนั้นก็พอใช่ไหม
ใช่
แต่ช่องบินนะ
ช่องไม่เหลือ ช่องไม่เหลือเลย
ช่องติดปีก
เดี๋ยว ถ้าใครทำเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะเลี้ยงของเล่น Toy R Us นะครับ
ขนาดนั้นเลยนะ
ไม่มีเงิน ผมไม่มีเงิน
ยุคนี้มันก็ไม่มีเงินกันทุกคนเลย
เพราะใครครับ
เพราะไอ้
ไม่รู้
เพราะว่าโควิดโควิดโอ้ยทุกท่าน
เฮ้ย
เฮ้ย
อ่ะ
พูดไม่ได้พูดไม่ได้
C word ใช่ไหม
เออ
C word ใช่ไหม
ใช่ตีเว ช่วงนี้ก็ดูแลตัวไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
มีหมดตัว
เออ
ยังไงอะ
วันนี้ก็พี่น้องก็ดูแลตัวตนกันด้วยนะฮะ
ช่วงนี้มันระบาด
อีกคนหนึ่งใครอีกคนหนึ่งใคร
<laughs>
หลังผู้นำประเทศนะ
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้อะไรวะเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
อะไรวะเนี่ย ตัวอะไรวะ
<laughs>
The hell
โอ้ยอย่าว่าอย่างไงวะเนี่ย
เออลืมไปแล้วอะ
ไม่มีสมาธิว่าเลย
<laughs> จริงเหรอวะ
อะไรวะ
ไม่รู้ของใครอันนี้เดาไม่ถูกจริงๆแต่กูไม่มีสมาธิว่าเลย
เอาไม่ได้
ผมไม่รู้
ใคร
นะ
เออ
เฮีย
ตัวอะไรวะเนี่ย
เหี้ย ใช่
ไปไป
ไม่ทัน
มาดูกัน
มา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 
มาดูกัน
ใจทัดตรงนี้ครับ ตาทัดอารีหัวโลนน้ำลายยืด
<laughs>
What the fuck โอ้โหแล้วดูการวาด
เรียบง่าย
โอ้โห
ไม่อะ
อะไรวะเนี่ย
โอ้ย หัวใจวาย
ผลงานศิลปะ
ชั้นสูง
อ๋องานศิลปะ งานศิลปะบันทึกเลย
เออ save เลยเหรอ
save เลยซื้อผลงาน
Subscribe to Net ใครวะ
<laughs>
โนกดมากดครับ
เออ
<laughs> โอ้โหโอ้โห
อะไรวะเนี่ย
คำทองมีจริง
เออเนี่ยปีศาจ
ปีศาจ
ปีศาจ
มันคือใครผมไม่รู้นะ
เคยก็ไม่รู้ผมไม่รู้
<chuckles> ชัยทัศน์นงนุช นี่คือรถอะไร
เนี่ยเพโหลดไงเพโหลด
วัด
นึกว่าผ้าสามสี เนี่ยเอาเลยผ้าสามสี
<laughs> กูบาซิ่งนะมา กูบาซิ่งว่าไอ้เหี้ย มึงบ้าเปล่าวะ
มันไอ้นี่ไงคล้ายกับน้ำมันหอย
เป็นโลสิแล้ว
อ่า
รู้สึกครับ
โอ้ย
<laughs>
กระปอมกระปอม
ผมงงว่ามันคือตัวอะไร
กระปอม
ปอมเมน
ไปดูสีแล้วไปกู
อะไร <laughs>
ไอ้เหี้ย
ก็นี่ไงไอ้เหี้ย
ขอทั้ง ตัวละเค
รู้จักไหมรู้จักไหมไอ้คำพูดเนี้ย
<chuckles>
มึงรู้เหรอมิก
หักเขียวตัวดำ
<laughs> ไอ้เหี้ย
โอ้ยใส่คิดคำตอบ อะไรเนี่ย
ข้างข้าง
<chuckles> ไม่รู้ด้วยเอ้ยตรงอยู่
สมาชิก
เดี๋ยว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 
ไม่สวัสดีจะไปแล้วตัว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ก็
ไปแยก
สำหรับวันนี้พอแค่นี้ครับ
สวัสดีครับ
โอ้ยท้องแข็ง
แกลบเป็นแกลบ
เออ
สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ